ที่ 12 มกรา ซึ่งก็เลยหาตัวแสดงแล้วพอดีน้องเสือกลับจากอังกฤษก็เลยแบบว่าของานทำอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ทำอะไรดีคิดไปคิดมาเพลงจะปล่อยก็เลยถามว่าแสดงไหมเป็นพระเอกเงี้ยเขาก็เลยว่าโอเคเลยได้ก็มาช่วย
ถามบอลก่อนละกัน
ครับผม
กับซิงเกิลนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นครับผมที่มีน้องเสือลูกของพี่กานต์มาแสดงด้วยครับผม
เพลงนี้เนื้อหาพูดถึงอะไรยังไงครับดนตรี
ครับผมก็ เนื้อหาของเพลงนี้ก็จะพูดประมาณว่าคือ เราแบบว่า มีความพยายามครับ มีความพยายามจะ ทำเพื่อใครสักคนนะครับ คนที่เราแบบ แอบชอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผม จะทำให้เขาแบบ รู้สึกว่าเราอะทำได้อะไรอย่างเงี้ย
feedback จากแฟนๆเป็นไงบ้างคะ
ครับผม
feedback จากแฟนๆ
แฟนพอรู้สึกว่า
จริงๆแล้วเพลงนี้ยังไม่ได้ปล่อยครับผม
ปล่อย 12
หลังจากซิงเกิลที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
ปล่อย 12 อ๋อซิงเกิลที่ผ่านมาครับ
ได้ ระดับหนึ่งอะเนาะประมาณหนึ่งเพราะมันเป็นเพลงช้าอย่างเงี้ย
ใช่ผมก็ ใช่ครับเพลงนี้ผมว่าคาดหวังอยู่เหมือนกันน่าจะโดน
น่าจะโดน
พี่กานต์ค่ะดันลูกชายไหมคะ
โอ้เต็มที่เลย <laughs> ดันเต็มที่เลยเนี่ยแล้วก็นี่หลานด้วยหลานสาวคือแบบเป็นเพื่อนน้องเสือแหละคือ เจอกันตั้งแต่ป.1อ่ะ
อืม
ก็เลยแบบเป็นเหมือนกับเป็นญาติกันก็เลยให้มาเป็นนางเอก
คือจริงๆอยากให้น้องเสือทำงานตรงนี้อยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าเขาต้องกลับไปเรียนต่อเกิดว่าเขาชอบจริงๆก็ปิดเทอมจะให้เขากลับมาช่วยทำค่ะ
แบบแรกที่เขาไปคุยกับเขาเขา say yes เลยไหมครับพี่กานต์
คือเขาขอทำงานอะไรก็ได้อะไรเงี้ยในบริษัทแม่อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ เลยแบบลองถามดูเขาว่าโอเคเลย นะลองถามเขาดิลองถามน้อง
อืม
เสือเป็นไงบ้างตอนคุณแม่มาติดต่อบอกว่าไปเล่นเป็นพระ
เป็นไงบ้างคะ
<laughs> ถามคุณแม่
เอก MV
ก็มัน เป็นแบบประสบการณ์ใหม่ๆอะฮะก็ อยากลองดูมันก็สนุกดีนะครับ
แต่ว่าน้องเขาแสดงดีมากครับผมรับรองเลยจริง
เออ
ตื่นเต้นไหมคะตอน
พอได้มาเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหม
ก็
อุ้ย
อุ๊ย <chuckles> ก็ตื่นเต้นนะครับแต่ว่ามันก็เหนื่อยเหมือนกันร้อน <chuckles> วันเนี้ย
ๆ
ติดใจไหมคะ
ครับครับ
อย่างในมิวสิกวิดีโอตัวนี้เราต้องรับบทเป็น character ยังไงครับเสือ
ก็ผมเป็นแบบ เป็น
เป็นน้องชายผมครับน้องชายผม
น้องชายพี่บอลนะแล้วก็มา
ใช่ มาช่วยงานช่วยงาน
ช่วยงานเพราะว่าพี่บอลเขาไปทำงานต่างจังหวัดก็เลยมาช่วยงานเสร็จแล้วก็เจอ
ต่างจังหวัด ครับผม
ไทม์เป็น
น้องทำ
นักเสิร์ฟประจำอยู่แล้วก็ มา
<laughs> เป็นพนักงานในร้านของผมครับใช่ครับ
<laughs> นะ
อะไรติ้ง
ก็ฝากน้องเสือมาที่ร้านครับช่วยดูแลครับ
ใช่ครับ ครับครับ
ครับสำหรับการแสดงสำหรับตัวเสือเองยากไหมครับผม
ไม่ยากผมคิดว่าผมง่ายที่สุดสำหรับ <chuckles> ผมพี่บอลกับไทม์ของผมง่ายสุดแล้ว เฮ้ยที่จริงพี่บอลไม่ค่อยมีอะไรหรอก
<laughs> เฮ้ยน้องเสือพูด
<laughs>
อะไรชื่อก่อน
ตามล่ะคะ
แล้วไทม์ล่ะคะ
ค่ะก็ครั้งแรกค่ะก็มาเล่นให้นาการก็ตื่นเต้นมากไม่เคยเล่นมาก่อน
เขินไหมคะเข้าฉากกัน
เขินนิดหน่อยแต่ว่าไทเกอร์เขินกว่า <laughs>
นี่เขาฟิตกันมาเลยนะไปต่อยมวยกันทุกวันเพื่อที่จะมางานเนี้ย
โอ้โห เพื่อถ่าย MV นี้โดยเฉพาะ
สองคนเนี้ย
ครับตัวพี่กานต์เองอยากวางเส้นทางของเสืออยากให้มาทำงานในวงการเต็มตัวไหมครับพี่กานต์
อยากให้มาค่ะก็คือคิดว่าจะคุยกับเขาเนี่ยแบบ ปิดเทอมให้กลับมาทำอะไรให้หน่อยอะไรเงี้ยแบบผลงานอะไรสักหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าดูจากแววจากวันนี้แล้วแบบ ใช้ได้เลยอะค่ะแบบ
จะดันให้เป็นนักร้องหรือเป็นนักแสดง
โอเคเลย นักแสดงค่ะ ค่ะ
เสือล่ะคะโอเคไหมคะคุณแม่วางไว้แล้ว
ก็โอเคนะครับถ้าผม
เออ
ว่างอะไรก็ทำได้ครับ
นี่ กลับมา
ส่วนตัวที่เราเรียนอยู่ตอนนี้นี่มันตรงกับสายการแสดงงานในวงการบ้างหรือเปล่าคะ
อะไรนะครับ
งานที่เรา
ที่
ที่เรา
เรียน
เรียนอยู่ตอนนี้
เรียนอยู่ที่อเมริกา
มันตรงกับในวงการที่คุณแม่อยากจะให้เราเข้าไป
เรียนคณะอะไร
อืม อ๋อเออไม่ครับ ไม่
เรียนคณะอะไร
อืม
สังคมวิทยา
ยังไม่อยากเอ่อสังคมวิทยา
สังคมวิทยา
ตื่นเต้นไหมคะวันนี้ถือว่าเป็นการเจอสื่อครั้งแรกเนาะที่แบบเยอะๆขนาดนี้
ไม่อะผมเคยเจอสื่อแบบนี้มา บ่อยแล้ว
ไม่
ไม่ค่อยได้พูดไม่ได้คุยกันอันนี้ไม่ได้มาคุยกันเลยเนี่ย
ครับ
อ่ะ ฝากไหม ฝาก MV หน่อยค่ะ
ใครฝาก
ครับผม
อยากให้น้องบอลก่อน
อ่ะน้องบอลฝากก่อน
อ่ะยังไงก็ขอฝาก MV เพลงขอเวลานะครับเป็นซิงเกิล2ของผมครับผมก็ได้ฟังเร็วๆนี้ฮะในวันที่
ปล่อย teaser 4 มกรานะคะแล้วก็เพลงเต็ม
4 มกราครับ
12 มกรา
ครับผม
เข้าชมทางไหนบอกก่อน
ยังไงก็เข้าไปติดตามครับผมใน YouTube นะฮะหรือว่าแฟนเพจ Facebook ครับ
ลัสเตอร์
ก็ Instagram ครับผมพิมพ์ Luster Entertainment ครับ
ชื่อ
นี่คือ MV แล้วก็ซิงเกิลได้ฟังพร้อมกัน 12 มกรา
คือปล่อย teaser มาก่อนในวันที่ 4 มกรา
teaser จะเป็น 4 ค่ะแล้วก็
ครับผม
12 จะปล่อยเต็มทั้งหมดค่ะ
พร้อม MV ใช่
ค่ะ
ครับ
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
พี่กิฟฝากยิ้มไหม
ขอบคุณค่ะไม่
มากครับพี่
ก็ดีนะคะรู้สึกแบบก็เพลินดี
อืม
สนุกดีในทำเกี่ยวกับไอ้เรื่องงานบันเทิงอะค่ะ
อืม
จริงๆที่ผ่านมาก็ถือว่าเราคลุกคลีกับงานเพลงมาตลอดอยู่แล้ว
ใช่มันอยู่กับเรื่องนี้มา20 กว่าปีแล้วมันก็เลยเป็นแบบ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งอะ
อืม
ค่ะ
ยะ
ตอนนี้มีปัญหาอะไรบ้างไหมคะพี่กานต์ที่ผ่านมาใน6 เดือน
ปัญหาในค่ายอะเหรอคะ
ค่ะ
ไม่มีค่ะมีแบบบางทีมีนอยกันมั่งอะไรมั่งก็แบบตามปกติแต่ก็ลงเอยกันได้ด้วยดี
อ่า
จะเป็นยิบย่อยเลยตาม
ค่ะธรรมดาไม่มีอะไร
ยากไหมครับพี่กานต์พอเราขึ้นมาเป็นผู้บริหารเองที่ต้องดูทุกอย่างด้วย
ก็ยากนะคะแบบต้องดูแลจิตใจของแต่ละคนศิลปินก็หลายคนเราแบบคนหนึ่งคนหนึ่งเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือต้องเรียนรู้เหมือนกับ
อืม
ต้องทำความเข้าใจกับ แต่ละเบอร์ว่าเขาเป็นยังไงนิสัยยังไงอะไรเงี้ย
อืม
แต่เหมือนหลายคนก็แบบเอาไปเปรียบเทียบกับอดี
สามีอีกอะไรเงี้ย
ฮะการทางเขาก็ทำเพลงทางเราก็ทำเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ว่า
เป็นคู่แข่งทางการตลาดกันเลยหรือเปล่าคะพี่
อ๋อ ไม่ได้เป็นคู่แข่งพี่ทำเพราะว่าพี่ก็ทำเรื่องนี้มาตั้งนานอยู่แล้วค่ะ
อือฮึ
แต่เขาทำเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นนักดนตรี
อืม
อืม
แต่ว่าเขาเนี่ยกับพี่คนละแนวแนวเพลงคนละแบบกัน
อืม
ค่ะ
ไม่ได้คู่แข่งกัน
ตอนนี้สังกัดของพี่นี่ลงทุนทุ่มทุนไปเท่าไหร่ตั้งแต่เริ่มแรกมาจนถึงตอนนี้
พี่ก็ยังไม่อยากจะบอกตัวเลขแล้วก็
คาดคะเนประมา
คาดคะเนประมาณนี้
ณเอาแบบกลมๆสวยๆอะไรอย่าง
ตัวเลขกลม
เท่าไหร่ดี
งี้เออ100 ล้าน200ล้านอ๋อไม่ถึง
ไม่ถึงหรอกไม่ถึงประมาณ10 กว่าล้านอะไรเงี้ย
ล้าน
ๆอืม
10 20ไม่เกิน
ศิลปินตอนนี้มีกี่เบอร์แล้วคะพี่ในค่าย
กี่เบอร์แล้วคะมีเพิ่มมา
มี7ค่ะ
7แล้วโอ้
ค่ะ
การคะจุดเด่นของค่ายเรามีอะไรบ้างคะแบบว่าที่แบบแตกต่างจาก
ตัว แตกต่างจากค่ายอื่นนี่
อ๋อเพลงของค่ายพี่จะเป็นแบบ เป็นวัยรุ่นหน่อยอ่ะจะเป็นแบบเพราะวัยรุ่นแล้วก็
อืม
นักร้องนี่จะเน้นหล่อนะ
อืม <chuckles> คัดหน้าตาเป็นพิเศษอะไรอย่างงี้
<laughs> คัดหน้าตาอะไรเงี้ยแบบต้องเอาหน้าตามาดูก่อนแต่ว่าเสียงก็ต้องได้ด้วย
อืม
พี่กานต์
เป็นจุดเด่น
<laughs>
ของจริงๆการทำเพลงสมัยนี้มันก็ค่อนข้างยากมันเสี่ยงกับการขาดทุนอย่างเงี้ยพี่กานต์กังวลอะไรอย่างงี้ไหมคะ
กลัวไหม
ก็กังวลอยู่ระดับหนึ่งแต่ว่า เราแบบ ก็แบบเหมือนกับว่ามุ่งมั่นไปแล้วว่าเราชอบทางด้านนี้ทำด้วยความชอบด้วยอ่ะเป็นหลักแล้วก็แบบ ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องร่ำรวยจากงาน
การทำเพลงตรงนี้
ดนตรีตรงเนี้ยแต่ว่า เมื่อมันมีโอกาสว่าศิลปินเราเป็นที่รู้จักหรือว่าเพลงเป็นที่รู้จักเนี้ย
อืม
เดี๋ยวเงินมันจะตามมาเอง
แบบนี้เรียกว่าเราทำเพราะความชอบด้วยไหมคะพี่กานต์
ความชอบเป็นหลัก
ตอนนี้นี่ตั้งแต่ทำมานี่ประสบปัญหาภาวะขาดทุนบ้างหรือเปล่าคะพี่
ตอนนี้มันเป็นช่วงลงทุนอยู่นะคะเพราะว่ามันเพิ่งทำมาครึ่งปีเอง
อืมส่วนกระแสที่ผ่านมาสำหรับศิลปินทั้ง7เบอร์เป็นยังไงบ้างคะพี่
แล้ว feedback ของ ตอนนี้ออกมาแค่5อีก2ยังไม่ได้ออก
อืม
อืม
5ที่ก็เป็นที่รู้จักกันนะคะ
อืม
ก็พอสมควรเพราะว่าก็มีการโปรโมทกันเยอะแล้วก็ โชว์ให้แบบลูกค้าดูอย่างเงี้ยเยอะเหมือนกันเขาชอบค่ะ
อืม
อีกสองที่เหลือนี่หวั่นหรือว่ากังวลคู่แข่งด้านไหนบ้างไหมคะ
อีก2ที่เหลือรอเพลงค่ะเพลงเขายังไม่เรียบร้อยก็เดี๋ยวเขาเรียบร้อยมาก็
อืม
ให้เข้าห้องอัด
กังวลจุดไหนบ้างไหมคะณตอนนี้
ไม่กังวลค่ะเพราะว่าด้านทีมผลิตเพลงก็ถือว่ามีคุณภาพ
ตอนนี้
อืม
อืม
แล้วก็นักร้องก็มีคุณภาพเสียงก็ดีแล้วก็
อืม
ลุคเขาก็ใช้ได้หมด
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้พี่
ในเรื่องของทำเลบริษัทเองนะคะเห็นก่อนหน้านี้เห็นพี่กานต์บอกว่าจะมีเปิดแบบเป็นบริษัทอยู่มันเป็นจริงเป็นจังตอนนี้มีเริ่มหรือ
ตอนนี้พี่เปิดแล้วในแถวเลียบทางด่วน
อืมคือสร้างอะไรเรียบร้อย
จริงๆคือเป็นบ้านพี่แหละแต่ว่าพี่จะทำ2ชั้นเป็น
อ่า
ให้ศิลปินเขามาทำห้องอัดอะไรเงี้ยหรือว่ามาประชุมอะไรเงี้ย
อืม อืม
อะพี่กานต์ขอถามเรื่องคดีความบ้างค่ะตอนนี้ถึงไหนแล้วคะล่าสุดที่
ฟ้องไปอีกรอบหนึ่ง
เรื่องที่ตกลงกันไม่ได้เออ
ล่าสุดก็คือก็เรื่องเดิมอะค่ะคือเรื่องสินสมรสบ้านกับที่ดิน
อืม
อืม
ก็ที่พี่เสกเขาบอกว่าให้แยกไปฟ้องให้หย่าก่อนก็อยู่ในขั้นตอนของศาลแล้วก็ฟ้องอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ไม่ทำตาม ข้อตกลงในชั้นไกล่เกลี่ย
ค่ะ
อืม
ก็ คิดว่าจำไม่ได้ว่านัดเมื่อไหร่น่าจะเป็นเดือนมกราค่ะน่าไปปลายเดือน
อืม
อันนี้คือหมายก็ไปถึงเขาแล้ว
ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว
เขามีติดต่อกลับมาอีกไหมคะ
อืมไม่เคยติดต่อกันมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
นิ่งเฉย
ค่ะเขาก็ตีมึนไงถึงแถลงข่าวทวงเงิน
ไปนะเขาบอก
<laughs> ก็ยังเฉย
เดินค่าจ่ายแต่ละ
ส่วนค่าเลี้ยงดูของลูกๆ
อะฮะ
แต่ละ
ล่ะคะที่เราบอก
150,000 ได้
อา ได้
ได้
เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยไหมคะ
แต่อย่างอื่นน่ะไม่ได้คือค่านู่นน่านี่อะไรรักษาพยาบาลค่าเล่าเรียนค่าอะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบเขาเฉยอะก็เลยไม่รู้ทำไงก็เลยต้องไปให้ศาลจัดการไปอย่างเงี้ย
อืม
อย่างมกรานี้ศาลเรียกไปคุยไกล่เกลี่ยก่อนหรือว่าไปตกลงเจรจาเลยนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเห็นว่านัดมกรา ก็คงนัดครั้งที่หนึ่งอะค่ะ
อืมพี่กานต์จะไปด้วยตัวเองเลยไหมคะ
อืม จะไปค่ะ
ไปด้วยตัวเองเลย
คือตอนนี้อยากให้เขามาคุยกันให้จบให้เคลียร์ให้เป็นยังไงคะ
ก็จริงๆก็พูดว่าอยากให้เขามาคุยให้จบมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะตั้งแต่แบบเป็นปีที่ผ่านมาแล้วแต่เขาแบบ
อืม
ไม่คุยเองคุยไม่รู้เรื่อง
ที่การหลักๆคือเราต้องการแบ่งค่าสินสมรส
สินสมรสที่ยังค้างกันอยู่
ของเราเลยใช่ไหมคะ
อะไรบ้าง
บ้านกับที่ดิน
เป็นบ้านกับที่
ที่ดินตรงเกษตรนวมินทร์กับบ้านอีกหลังหนึ่ง
อืมอันนี้คือยังติดค้างอยู่ยังเคลียร์ไม่ลงตัวแต่นอกเหนือจากอื่นๆมีอะไรอีกบ้างไหมคะพี่
ค่ะ แล้วก็ข้อตกลงตาม อ่า ศาลที่ชั้นไกล่เกลี่ยที่คราวที่แล้วตอนหย่า ท้ายสัญญาหย่าก็คือให้เขามาจัดการให้เรียบร้อย
อืม
ข้อตกลงนี่คือแต่ละการทัวร์คอนเสิร์ตแต่ละครั้งที่ต้องจ่ายตังค์หรือว่าแต่ละเดือน
ใช่ทุกอย่างเลยก็คือเขาไม่จัดการเลยเงี้ยอืม
เรามีอะไรบางอย่างที่แบบอยากจะให้มันจบแล้วก็ยุติลงด้วยดีด้วยการที่ตัดลดทอนอะไรลงไปบ้างไหมคะหรือว่ายืนกรานเหมือนเดิม
นี่ตัดออกหมดแล้วตัดลดทอนไปหมดแล้วคือเหลือลดน้อยมากแล้วค่ะ
อืม
ที่ดินเนี่ยไม่ได้หวังว่าจะแบ่งมาเป็นเงินหรืออะไรหรอกคือที่ดินเนี่ย ก็หวังจะให้เขาแบบ ประมาณว่า เอาเป็นชื่อเด็กๆอ่ะใส่เป็นชื่อลูกไปอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องให้คุณเอาไปขายเอาเงินมาให้ฉันเท่านั้นเท่านี้กี่สิบล้านเลยแต่ว่าให้เอาไปเป็นคือถ้าศาลไกล่เกลี่ยอย่างนี้ได้พี่ก็โอเคอะไรเงี้ย
อา อา
ตอนนี้เขามีการมาเจอลูกอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
เขาก็มาบางครั้งนานๆทีมาที่โรงเรียน
อะฮะ ค่ะ ก็คือยังเราก็ยังให้ได้เจอได้อยู่
เรา
ใช่เพราะว่า ไม่รู้จะไปห้ามยังไงเพราะเขามาเขาก็ไม่แจ้งอ่ะเขาไม่แจ้งพี่ก่อนแล้วเขาก็ไม่แจ้งโรงเรียนก่อนพอไปถึงโรงเรียนก็ค่อยโทรมาอย่างเงี้ยแบบ ก็ คือเขาไม่มีแผนไม่อะไรอยากโผล่ก็โผล่อย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็คือไม่ได้กำหนดหรือจำกัดวันการเจอแล้วอยากเจอก็เจอเลย
อืม ไม่คือไอ้กำหนดคืออาทิตย์ละ2 วันเนี่ยก็คือยัง กะจำกัดอยู่แต่ว่าคือเขามาไม่ถึงหรอกเดือนหนึ่งอาจจะมาเจอสักครั้งหนึ่ง2 ครั้งไม่เกินอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้อะไรเพราะว่า เขาไม่ได้เอาลูกไปไงเขาแค่มาที่โรงเรียนอะไรเงี้ย
มาหาลูก
เออเขาไม่ได้แบบเอาลูกไปกินข้าวหรืออะไรเงี้ยหรือไปนอนที่บ้านอะไรเงี้ยเขาแค่มา ชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงเงี้ย
แล้วเรื่องเงิน
จริงๆเขาสามารถไหมคะเอาลูกไปนอน
ไม่
ไม่ได้เลย
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเรื่องเงินตอนนี้เป็นไงบ้างคะที่จะต้องจ่ายรายเดือนเขาจ่ายครบกำหนด
รายเดือน150,000จ่ายครบจ่ายทุกเดือนแต่ว่าอย่างอื่นเช่นค่ารักษาพยาบาล ค่าอุปกรณ์การเรียนอะไรที่เกี่ยวกับการเรียนที่แบบตามที่ศาลเนี่ยเขาที่เราไกล่เกลี่ยกันว่าตกลงกันเนี่ยคือไม่มีการจัดการเลยอะไรเงี้ย
เห็นก่อนหน้านี้เราก็บ่นสักนิดนึงว่าแบบจ่ายไม่ตรงเวลาเลยใช่ไหมคะ
เป็นตัวเลขแบบ
อืมไม่ตรงเวลา10กว่าอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งค่ารักษาพยาบาลอะไรพวกนี้ก็ต้องจ่ายประจำทุกเดือนเหมือนกันหรือว่าเป็นตัวเลขแบบตายตัวเลย
ไม่ ตาม บิลพี่จะส่งบิลพี่จะถ่ายรูปบิลให้ทนายเขาเอาไปยื่นให้ทนายอีกฝ่ายหนึ่ง
ตามบิลอ๋อ
อืมก็คือการทำทุกอย่างก็คือทางเราก็มีหลักฐาน
อืม
มีบิลแล้วเขาก็ไม่เคยจ่ายสักบิล
ยืนยัน
อืม
เพราะลูกต้อง3คนนะแล้วแบบโอ้โหเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวป่วยกันนะเงี้ย
อืม
อืม
ถามนิดหนึ่งค่ะถึงสภาวะการเงินของพี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะที่ต้องดูแลลูกๆ3คนแล้วก็มีบริษัทที่ต้องดูแลด้วย
ใช่ถือว่าแบบเป็นความรับผิดชอบที่หนักนะตอนเนี้ยถ้าเกิดพี่เสกไม่ช่วยดูลูกนี่ก็เป็นเราต้องรับภาระหนักอยู่แต่ก็ไปไหวอะค่ะ
อืม
แต่ว่าที่ต้องเรียกร้องก็เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ที่
อืม
ต้องทำอะแล้วใครจะไม่รักษาสิทธิ์อะไร
อืม
อืม
โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับครับพี่กานต์ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่กานต์คะเดี๋ยว
พี่กานต์เดี๋ยวขอไม่เดี๋ยวนะคะ